อืม โอ้ปลวกเยอะแฮะ
ปลวก ปลวก ไอ้นี่ไงตัวหนึ่ง
ยะ ทำไมมันหลับสนิทเหรอ
หลับสนิท
<laughs>
สิทธิ์ครูต่อย
สิกต่อย คุณคุณสิกต่อย
นี่อะไรตัวหนึ่ง
ว้าประเดิมประเดิม
เออเดิมโอ้ ยหา
<laughs> อืม
ไม่หายากแท้เดี๋ยวนี้
เออ
นี่ไอ้ยะ
เห็นนะ จำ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  ไหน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 
เอ้ยอันนี้มีเขาด้วย
เอ้ย มีเขาใช่มันบางอันมีเขานะ
ความรู้ใหม่นะครับสำหรับสรยาท <laughs> นี่ครับสรยาทครับผมเช้านี้ที่ขี้ควาย
ขี้ขี้ควาย
ผมจะพามากินขี้ควายครับ
<laughs>
ก็เช้าเช้าอากาศดีๆก็ เดินจับแมงแมงเขาเรียกแมงอะไรนะหรือว่าแมง กุจี
อือฮึ
อ่าแมงกุ๊ดจี่ขี้ควายครับผม
พอดี เอฟ
ฮะ
ซี อยากดูด้วย
หายากครับมี เอฟ ซี อยากดูพี่จัดให้ผมหน่อย โอเคครับสรยาทจัดให้หมดครับผมนี่เหลือแค่จะไปกินขี้ควาย
<laughs>
โอ้กองนี้ได้สองตัว หาดูก่อนเผื่อเพิ่มเผื่อมีเพิ่ม เออแบบ
เหนียวแป๊บอีก
มีแต่ปลวกช่วงนี้มีแต่ปลวกรัว
เออปลวกเยอะฮะ
ปลวกไม่มีอะไรกินแล้วกินขี้ควาย
มีดอก อืม
ของแห้งนี้ เฮ้ยรูเยอะด้วย
เฮ้ย
รูรูอยู่ นี่ไง
เออ ได้สิบตัวพอแล้ว
เอออันนี้ก็มีเดือย มีต่อ
มีเดือยมีเดือยมีมันมี เวอร์ชั่นมี มีหน่อมีเดือยด้วย มันแห้งมั้ง
ใช้ดินแห้ง หรือว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
อืม
ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เดี๋ยวเปิดดูซะเลยนี่
คิดถึงเมนูเนาะ
โอ้เอาขี้ควายไปทอดเลยไหม
<laughs>
ง่ายกว่า
เป็นเพียอย่างดี
เพียงดีเลย
เพียแก่เพียแก่
เฮ้ย
นั่นไง อีกหนึ่งครับ นี่
ใช่หรือเปล่าแม่งอะไร
นี่มันเล็กอะ
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
เออไม่ใช่หรอกแม่อะไร
อืม
ไม่รู้แมงกินหมด
มันกินหมด ไม่มี แต่ต่อครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อาจจะมีเสียงแทรกนะครับที่วัดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
งานวัดยังเหลืออีกหลายวัน วันนี้กำลังทำวัดเช้าอยู่เอ้ยกำลังจะ ฉันเช้า อืม
อ๋อม ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
รูมันเยอะนะเดี๋ยวมันไปไหนหมด นี่คือว่ามาใส่
แน่นอน
แกะเลย
<laughs> ตัวใหญ่
โอ้ อันนี้
อืมมี มีหน่อไหมมีนั้นไหม
โนอย่างยาวอ่ะเมื่อกี้
อย่างยาวอีก
อืม
พันธุ์ผสมทางไหนวะเนี่ย
ดูอะไร เดินสู่อากาศปลอดโปร่งเช้าๆท่ามกลางมันขายหมอกน้ำค้างหน่อยๆนะน้ำเปียกอยู่เลยครับพื้น
อืม ยังเปียกอยู่ ควายยิ่งเหลือน้อยหาก็ยากอีก
นี่ดูดูดูดินที่นี่ถ้าขุดปูเนาะ ชิบหายกันพอดี
แล้วแถมลึกด้วย
ตัวสองตัวนี่มือแตกหมดอ่ะ
อืม
ว้าว ตัวใหญ่เลย
มันอยู่ในกองขี้อะไร ที่นั่นแหละ
นี่ใช่ไหมอันนี้ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย รู้อีกโตต้องไม่รู้อีก
จับปั๊บรู้เลยว้าวอะไรอีกตัวหนึ่งเฮ้ย
อยู่ในกองนี่แหละ
อันนี้อ้วนกัน
อืม
ทู่ทู่อ้วน
พูมากเลย
เจ้าคิดผิดแล้วที่มาอยู่แถวนี้
ก็ต้องช่วย
<laughs> เพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยหา <laughs> เคยเห็นแต่คนอื่นหา
จริงเหรอ
ผมก็เลยหาเองซะเลย โอ้มา จริยะจัดให้อ๋อรูอะไรใหญ่
อยากรู้ว่ามันรูอะไร อยู่ในรูใช่ไหม
แหลมแหลม
นั่นแหละทีนี้รู้รู้แนวละรู้แนวละ
อิช แต่มันก็บางอันมันไม่เห็นมีรู
อืม ออกไปวะ มันจะลึกขนาดนั้นนะ
โอ้เห็นลุงขี้เข้าไป แล้วก็หาย
<laughs>
เอาไปทำอะไรเอาไปแล้วหาย
โอ้เหมือนแบบสะสมอาหารแหละแล้วก็ไปบ่มอยู่นั่นแหละสบายเขาเลย
มีเสียงอะไรแป๊บ
กินทีละคำสองคำ
ๆไงเผื่อนี่ไง ไปที่อื่นเวลาไม่มีกินแบบจำได้กลับมากินที่นี่
อืม อ๋อ
กลับมาไต่รัง
แหล่งเขาอยู่นี่นี่เอง
โอ้ใหญ่ ของเริ่มเท่าขี้ช้างอ่ะ ไปกินจุเฮ้ ก็เป็นการเกลี่ยปุ๋ยให้นาเข้าไปครับ
อืม ดี
โอ้ย เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย อือ
ตัวใหญ่อ่ะสองตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอา
เขียวมา
ตกใจครับผมตกใจอุ้ยไหนตัวหนึ่ง
ดู ตกใจหมด น
นี่ไงี
่
นี่ไงสองตัวเลย
เอาจ้ะตัวใหญ่ด้วย
อ้วนๆด้วยอู้
ป้อมป้อม
กินขี้เก่งนะเราอ่ะอ้วนเลยอู้ เหมือนแมงตะคบอ่ะอะไรนะ แมงตับเต่าอ่ะ
ตับเต่า
อ้วนอู้อู
อืม้ เขามาพ่อรักกันหรือเปล่าสองกัน
เฮ้เขามาอุ๊ยอุ๊ยกันว่า ตรำตรำตรำ ว่าถ้าได้กองละตัวสองตัวนี่ก็หาทางทุ่งนี่ก็น่าจะได้อยู่มั้งโอ้โห สอง
<laughs> นี
อันนี้
่
อวบอันอึมอ๋ำ
อืม
อุ้ยอึ
อึ
อึกินอึไงกินอึกินอึควาย โอ้ยังร้อนเลย
โอ้
เฮ้ยตึ
มันร้อนหรือมันหนาวเหรอ
เฮ้ยตะลุ่มเลยมีอากาศเย็นไง
เฮ้ยเลย อ๋อขี้มันร้อนแต่มันหมักหมมอยู่ข้างในเนาะ
อ๋อเห็นรูแล้ว
ด้วยสองคู่นั้นมึงเอาเหรอ ไอ้คู่นั้นนะเปล่า
รู้ เอ๋ทำรังทำบ้านไว้แล้วไม่อยู่กันนะ
ก็บอกเรามาอยู่ในกองอาหารก่อน
นี่เช่าเช่าห้องอยู่ เช่าห้องไว้แต่ไม่อยู่ อย่า จริงไร้กาดมาก
รายการรายการ
ไอ้กาด เอ๊ะแสงนี่
อืม
น้ำค้างดูแบบน้ำค้าง
ทางยังเต็มเลยครับ
อากาศกำลังดีครับเดินรับแสงเช้าๆหน่อย
อืม
เล่นขี้ไป
เห็นขี้หน่อยยังไงหน่อยอันหนึ่ง
อันหน่อยหนึ่ง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นยัง
ฮะผมเห็นแล้ว
เออ
เออวับ
แจมแจมแจม
เอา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 
หัวขาดเหรอ <laughs>
กินสดเลยไป
เอาไหมอ่ะ แต่เราอันหนึ่งเมื่อกี้ เห็นยัง เฮ้ยผ่านไปแล้วเหรอ
ไม่
มันกบไปแล้วนะ
ไม่
<laughs> เอ๊ะไม่เห็นนะ เห็นอยู่นะหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยตัวยังใหญ่เลย
จริงเหรอ
หายแล้วล่ะ
มันจะหายไปไหน อยู่ตรงนี้เลย ถ้าเห็นเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยท่านเห็นเปลือกนี้หรือเปล่า
ตัวไงเออเออใช่แล้วงั้น
เปลือกขี้ควาย
โอเคควาย
ไม่ขอบแข็งๆข้างนอกมันก็ดำคล้ายๆกันด้วยนะ
อืม
อ๋ออันนี้เขาเรียกวิธีดัก ดักแมลงครับผม ใส่ขี้ควายดักแมลง
ใส่ขี้ควายครับ
ตรัมตรัมตรัม โอ้กองนี้ใหญ่เกิน โอ้แล้วรูนรูอะไรเขาดู
นั่นดิ
ใหญ่จน
เฮ้ย
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วครับหนึ่งนี
อวบจน่ แสดงว่าขี้แถวนี้ดี แมงถึงอวบ
ดูแต่ละกองวะ
โอ้ อืม
แมงก็บอกว่าโอ้ งานโอชะ
สาซ่อนขนาดนี้ยังตามหาอยู่ แมลงเขาบ่นนะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ อืมไอ้สาซ่อน
ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครมันช่วยมาอันนี้เลย
เคยมีใครมาแงะมางัดอยู่อย่างเป็นสุข
<laughs>
เช้านี้อะไรใครมารุนรู้เยอะ
ใครไม่รู้มีอะไรเอาเสียมาแย่ๆ
จะอะไรเนี่ย โอ้นี่ เนี่ยนี่แค่นี้นะถ้าเป็นปูนะหมดสิทธิ์แล้ว
อืม แข็งโป๊ก
โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไป
ไปกันต่อ
อะไรเป็นสองหรือสาม สอง เหมือนมีที่ใหม่ๆ
ต้องใหม่ๆสูงๆแล้วแถวๆควายแหละเขาจะตื่นเอาเลย
ไปหาเรื่องควายให้หน่อย ไอ้ยะ
ไงชูบ่
รูรู
ยูรู
นั้นใส่เสื้อมาเหมือนขี้ควายเลยเนี่ย
อืม
อากาศหนาว มีรูมีรู เออฮะ
เห็นไหม
โอ้มันไม่สมกับรูเลย <laughs> รูตั้งใหญ่ดูอะ อ๋อเขาเผื่อไงกินเยอะแล้วอ้วนเออใส่รูไว้
<laughs> อืมอืม เดี๋ยวมันจะแน่นบึ๊บลงไปไม่ได้อื้อ
ตั้ง ใช่
จบ
เหมือนคนเราอะซื้อกางเกงเสื้อผ้าก็ต้องซื้อเผื่อไว้ไง อันเดียวกันเลยอันนี้
อืม ไป
ขุดให้ทั้งทุ่งเหงา จะไม่ได้เหรอ
<laughs>
ภารกิจหาขี้ควายครับเช้านี้สรยาทครับสรยาทจัดให้ครับผม ขอมาจัด
คุณขอมาเราจัดไป
จัดไปครับผม
แต่ห้ามขอตังค์
ใช่ขอตังค์ผมก็จัดได้ครับตังค์เหรียญบาทสองบาทพอได้อยู่
<laughs> แห้งขึ้นนะ มันเมียนมันเมียน
มันเมียนมันเมียนประ
นี่แหละ
คนที่อยากทำให้ดูเขาก็ แนวเมียนประเมียนประนี่แหละ
<laughs>
<laughs> หาย
โอ้โห
กล้องคงไม่ได้ยินเสียงหรอ
อย่ายินดิ
ไม่เพิ่นจะว่ามันนั่งพอดีมันเลย
นู่นเขาถ่ายเรียบร้อยเลยนั่น บอกมึงมาขุดเลยมา มามึงมาเลยมึงมาเลย
มาเลยเดี๋ยวจะขุดเอาเดี๋ยวนี้แหละเข้าไหม
<laughs> อยากขุดขี้มากใช่ไหมได้จัดให้
มาขโมยขี้แค่นี้มองหน้าที่ใส่หน้าอีกเออ ฟอร์มเร็ว
ได้ยินเสียงตดท่านปุ๊บจัดเลยแกบอก
ใส่ มัน
ตรงนั้นแหละ
เอาอีกสองกอครับผม
สองกอแล้ว
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับผมอย่างน้อยก็มีตัวให้เห็นแล้ว
อืม ไม่ตรงนี้มันคือล่ามนี่แหละมันล่าม แต่ถ้าแถวบ้านผมอะมันจะปล่อยใช่ไหมมันจะเป็นดงนะ ตรงไหนมันขี้มันก็ขี้แบบเยอะเพราะฉะนั้นเวลาไปหามันจะง่ายอันนี้มันยังยากอยู่ จะชนเราไหม
อ๋อขอขี้หน่อย ขี้หน่อยจ้า
ขอขี้หน่อยนะ
ขอดูขี้หน่อยนะ นี่น่าจะมีนะ
เงียบ เฮ้ยมีดิ้นไหม ไม่มี มีอันน้อยๆอันนึง เล็กเกิน
ไม่พอคำผมหรอก เออไม่พอคำ
ข้อคำ ไม่มี
ไม่ ไม่ ก็
โอเค
ทีนี้แหละเดี๋ยวพาเก็บตกไปดูนู้อยู่ตรงนั้น ไปดูรังรังรูนก นกทำรูในดินทำรังในดิน
ทำรังไม่ติด โอ้ยโอ้โห
เอานี่ครับตื่นหาเรื่องควายครับ
ควาย
ไปแค่หยอกเย้ากันหยอกเย้ากันผมมีอะไร เดี๋ยวถ้าเขาจะมีผมก็ไม่ว่านะแต่ผมเผลอที่ควิดผมใส่พระ นี่อยู่แถวนี้แหละ
ฮะ
นี่
ขาวๆไหมเนี่ย
นี่ครับผมรังนกที่ผมว่าเออรังนกในดินคนเก่าๆอาจจะรู้จักอยู่แล้วเด็กใหม่ๆไม่รู้จักหรอก
รังนก
อ่ารูนกรังนกเราก็ทำอยู่นี้แหละ
อืม
เออ ไม่ออกมา เขาจะอยู่ข้างในนี้แหละเป็นคือผมไม่รู้ว่าเรียกชื่อนกอะไรนะ
อ่าฮะ
อ่า ขนก็จะเขียวๆแหลมๆหน่อยเขาจะบินกินแมลงกินอะไรอย่างนี้เลย
เขียว อืม
แต่เขาจะอยู่เมื่อก่อนอยู่เยอะนะ เขาจะชอบอยู่ตาม นาที่เป็นคันนาที่เป็นดินทรายดินอะไรเพราะขุดขุดดินง่าย
อืมอืม
นี่เขาจะอยู่อย่างนี้แหละนี่แม่
อ๋อ
รังนี้ยังอยู่เพราะว่าดินตรงนี้ยัง ยังอยู่ประจำยังไหลอยู่แบบไม่มีหญ้าขึ้น
อืม
ถ้ามีหญ้าขึ้นมีไอ้ นี่นะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เยอะๆแสดงว่าเขาออกไปแล้ว
ใยพวกอันนี้นะ
พวกใยแมงมุมใยอะไรต่างๆเงี้ยแต่นี่ช่องยังโล่งยังยังดูแบบ คือเหมือนบ้านเราเนาะมันสะอาดสะอ้านเหมือนเรากวาดทุกวันอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เขาเข้าออกเข้าออกประจำไง เพราะว่าดินตรงนี้ยังไหลอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่อยู่เลยดินพวกนี้มันจะไป อยู่ประมาณนี้
อืมอืม
แต่ผมทำแล้วเขาจะกล้ามาอยู่ไหมเนี่ยเนี่ยก็จริงๆตอนเด็กๆเคยนะครับชอบชอบดัก
นั่นดิ อืม
ก็จะเอาเชือกมามัด กับหญ้ากับอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเป็นบ่วง
อ๋อ
เชือกไนล่อนสีขาวอะไรพวกเนี้ย
เออเออ
ทำเป็นบ่วงวงกลมอะไรเงี้ย เข้าออกติดก็ ติดบินบินอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืมก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแล้วแต่ ก็
แต่หลังๆไม่ทำ
ครับ ก็เป็นความรู้ด้วยจุดหนึ่งโอ้ยไม่สรยาเดินทุ่งมันก็ได้ตั้งหลายอย่างแล้วได้ทั้งเรื่องขี้ควายด้วย
<laughs>
ได้แมงนิดนึงก็
อืม
ได้ดูเรื่องนกไปนิดนึงเนาะก็ได้ความรู้ด้วยจุดหนึ่งแต่ว่า
อือฮึ
แมงคงไม่ได้ทำอะไรกินหรอกครับเพราะมันได้น้อยเนาะเพราะว่า พื้นที่เราก็อย่างเงี้ยบางพื้นที่ก็เยอะบางพื้นที่ก็มีน้อยนะก็แล้วแต่แต่มันคือ บรรยากาศบ้านๆเออสเตรสบูนะเออเช้าเช้าสรูเฮฮาเออไปก็แต่บ้านๆรอบบ้านรอบทุ่งอย่างนี้แหละตื่นมาสัมผัสเด็กบ้านนอกบ้านนาก็สัมผัสแบบนี้เลยครับสรยาจัดให้ครับผม ได้แค่นี้ก็เอาครับ
อันนี้จะเอาไปเลย เอาไปปล่อย
มันน้อยไม่กินแล้วปล่อยเลยเหรอ
โอเค
หรือเขียนถ้าเขียนก็จัดสิ จัดกินเลย
อืม
นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยเขียว
อืม
โอเคครับแค่ครับแค่นี้แหละครับ เล่นกันพอแล้วเช้านี้
อืม
เล่นทุกวันไม่ดี มันเหม็นรู้ไหม
เลี้ยงดมอีก
ไป
โอเค
เย่ไปแล้ว
เจอกันใหม่ความสนุกต่อไปครับ
แล้วผมยายผมทำอะไรบอกมา
อยากได้อะไรบอกมา
ถ้าผมมี
ดูเป็นตังเออตังนั่งเรียนได้อยู่ครับบอก
ได้อยู่เหรียญบาทสองบาท
โอเคพบกันใหม่ครับ
ครับผม อย่าลืมSUBSCRIBEครับเอ้ย